ให้แรงงานนะคะ ที่จะมาทำงานในเกาหลีเนี่ยได้เรียนภาษาเกาหลี ซึ่งอันนี้มันเป็นฉบับแบบเรียนได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ หรือว่าใครที่จะไปทำงานจะสอบ EPS เนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านทบทวนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ฉบับภาษาไทยเนี่ยพี่นุ่นนะคะ แล้วก็ทีมงานเป็นคนแปลนะคะ ฟรีนะคะ หนังสืออันนี้ไม่ได้จำหน่ายไม่ได้ขายนะคะ น้องๆ เอาไปเรียนฟรีเลยค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับพี่นุ่นในช่อง seoul hi ของเราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการสอบ EPS TOPIK นะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า EPS TOPIK กับ TOPIK มันต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเน้นๆกันไปเลยนะคะกับข้อมูลของการสอบ EPS TOPIK นะคะ ใครที่อยากจะไปทำงานที่เกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่รัฐบาลไทยกับรัฐบาลเกาหลีนะคะ ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้นะคะ ก็จะต้องผ่านช่องทางแบบนี้ล่ะค่ะ คราวนี้นะคะ EPS TOPIK เนี่ยนะคะ ก็คือรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเกาหลี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะ เอ็ม โอ ยู ก็คือความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ที่ตกลงกันไว้นะคะว่าจะรับแรงงานจากประเทศเหล่านี้เข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายนะคะ ซึ่ง EPS นะคะ ย่อมาจาก Employment Permit System นะคะ ทีนี้การสอบนะคะ ระบบการจ้างงานต่างชาติแบบนี้นะคะ EPS เนี่ยนะคะ เกาหลีนะคะ ก็เปิดให้แรงงานต่างชาติในประเทศต่างๆ เข้ามาทำงานได้ มีหลายประเทศเลยนะคะ ถ้าพี่นุ่นจำไม่ผิดก็ประมาณ สิบหก ประเทศนะคะ แล้วก็เช่น เช่นเวียดนาม อุซเบกิสถาน ปากีสถาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยก็สามารถที่จะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีได้นะคะ ทำไมเราถึงอยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ นั่นก็คือ การไปทำงานในประเทศเกาหลีเนี่ย หลายคนก็รู้ว่าสวัสดิการเนี่ยเขาดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนเกาหลีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เงินเดือนนะคะ เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำที่คนเกาหลีได้รับเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนนึงเนี่ยก็สามารถที่จะหารายได้ได้เดือน ห้าหมื่น ขึ้นไปนะคะ ยังไม่รวม โอ ที ด้วยซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีระบบประกันให้ด้วยนะคะ เอ่อ มีประกันให้ตั้ง สี่ แบบนะคะ ซึ่งข้อมูลรายละเอียดของประกันเนี่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆพี่นุ่นจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เช่นประกันอุบัติเหตุ ประกัน เอ่อ รายได้นะคะ การกลับประเทศอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะคะ ต่อไประยะเวลาในการจ้างงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเราสอบผ่านแล้วสามารถได้ถูกรับคัดเลือกไปเนี่ย เราก็จะทำงานได้ สาม ปีค่ะ สาม ปีเราก็สามารถเก็บเงินได้เยอะแล้วเนาะ ที่สำคัญนะคะ ก็ยังสามารถที่จะอยู่ต่อได้อีกนะคะ ก็คือต่อวีซ่าได้อีก หนึ่ง ปี สิบ เดือน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราไปทำงานขยันตั้งใจทำงาน นายจ้างอยากจะจ้างเราต่อนะคะ เราก็ยังอยู่ต่อได้อีกตั้ง หนึ่ง ปี สิบ เดือน รวมเวลาแล้วเนี่ย เป็น สี่ ปี สิบ เดือนเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มสงสัยละว่าถ้าหนูอยากไปทำงานเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงคะหนูจะต้องทำยังไงครับ หนู <laughs> คงไม่หนูแล้วนะเดี๋ยวก่อน พี่นุ่นงงเองนะคะนึกว่าพูดกับนักเรียนในห้องอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะประเภทงานนะคะที่สามารถไปทำได้เนี่ยมีประเภทงานอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะคืองานอุตสาหกรรมสองงานเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะอันดับที่สามนะคะก็คืองานก่อสร้างค่ะซึ่งงานสามประเภทนี้เนี่ย เขาจะรับคนไทยไปทำงานนะคะแต่จริงๆแล้วมันยังมีงานในส่วนของงานประมงแล้วก็งานบริการนะคะในหมวดหมู่สองหมวดหมู่นี้งานบริการก็อย่างเช่นพนักงานขายนะคะพนักงานต้อนรับหรือพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหารสองหมวดนี้นะคะเขาไม่รับคนไทยนะคะ ต่อไป เราก็จะมาดูกันว่าถ้า เราจะไปสอบ TOPIK เนี่ยนะคะมีข้อสอบอะไรบ้างนะคะข้อสอบ TOPIK เนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบข้อค่ะมีสี่สิบข้อนะคะนั่นก็คือการฟัง นะคะยี่สิบข้อแล้วก็การอ่านยี่สิบข้อนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นข้อการทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆทำข้อสอบทั้งหมดสี่สิบข้อในเวลาห้าสิบนาทีค่ะซึ่งคะแนนนะคะเราก็จะมาแยกกันตามหมวดหมู่ว่าเราสมัครไปทำงานส่วนไหน เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบวัดระดับภาษาแบบ อี พี เอส ไปแล้วนะคะคราวนี้พี่นุ่นก็จะเล่าให้ฟังสำหรับใครที่จะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะว่าเขามีขั้นตอนนะคะการเก็บคะแนนนะคะ แล้วก็คัดเลือกคนที่จะไปทำงานยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาแยกนิดนึงนะคะว่าใครที่จะไปทำงานในส่วนของงานอุตสาหกรรมนะคะพี่นุ่นจะเล่าเรื่องของงานอุตสาหกรรมก่อนนะคะ เราก็จะต้องทำการเก็บคะแนนนะคะ นะคะคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนนะคะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเอ่อวัดระดับภาษาที่เราไปสอบมานะคะส่วนนี้หนึ่งร้อยคะแนนค่ะส่วนที่สองก็คือสอบทักษะนะคะตรงนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนนค่ะรวมกันเป็นสองร้อยใช่ไหมคะ คะแนนภาษาพี่นุ่นเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมหนูก็เอาคะแนนตรงนั้นเก็บไว้คราวนี้มาดูในส่วนของการสอบทักษะหนึ่งร้อยคะแนนบ้างนะคะว่าสอบอะไรกันบ้างค่ะ คนที่จะไปทำงานในส่วนของงานอุตสาหกรรมนะคะเวลาสอบทักษะนะคะก็จะสอบสาม part ด้วยกันนะคะอันแรกก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะในส่วนของการสอบสัมภาษณ์นะคะก็อย่างเช่นแนะนำตัวเองเป็นภาษาเกาหลีนะคะหรือว่าเอ่อเขาก็อาจจะถามเราเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆนะคะหรือว่าเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมบ้างนะคะแล้วแล้วก็เขาจะมีล่ามนะคะที่อาจจะถามเพิ่มเติมในส่วนของเอ่อ ในเรื่องของทัศนคติในการทำงานเช่นถ้าเกิดปัญหาในการทำงานคุณจะแก้ปัญหายังไงถ้าเพื่อนเมาแล้ว ไม่มาทำงานคุณจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็จะตอบเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวนะคะ แนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็ท่องศัพท์ไปให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทดสอบในเรื่องของเอ่อฝีมือ ขั้นพื้นฐานนะคะ หรือว่าแบบทักษะพื้นฐานนะคะ ถ้าในส่วนของงานอุตสาหกรรมเขาก็จะทดสอบเราแบ่งเป็นสามส่วนอีกย่อยลงไปอีกนะคะ นั่นก็คือการการประกอบนะคะ การประกอบนะคะ เช่นการขันน็อตนะคะ ขันน็อตประกอบอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปก็เป็นงานเชื่อมต่อนะคะ ว่าเราเชื่อมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนของช่างตวงวัดนะคะ ในส่วนตรงนี้เขาก็อาจจะอย่างเช่นให้ตวงน้ำนะคะ มีกระบอกน้ำมาแล้วก็ไปตวงมาซิ ห้าร้อยมิลลิลิตร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดูทักษะของเราว่าเราสามารถทำได้ตรงกับความต้องการของ ผู้จ้างงานเกาหลีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสอบพื้นฐานนะคะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการสอบเอ่อตรวจสอบดูสมรรถภาพนะคะ ความแข็งแรงของร่างกายอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีดูในส่วนของแรงบีบนะคะนะคะว่าแรงบีบแรงดึงนะคะ ว่าเรามีพละกำลังที่ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคนที่จะไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะสมัครไปทำงานในภาคเกษตรนะคะ หรือว่าปศุสัตว์นะคะ ก็จะมีการเก็บคะแนนที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะ รวมถึงงานก่อสร้างด้วยนะคะ อันนี้ทำเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคะแนนเต็ม สองร้อย คะแนนนะคะ น้องๆก็จะต้องสอบวัดระดับภาษาก่อนนะคะ คะแนนส่วนภาษาเนี่ย เก้าสิบ คะแนนค่ะ เก้าสิบ คะแนนเท่านั้นนะคะ เก้าสิบ คะแนนเมื่อเอ่อเมื่อตอนต้นคลิปพี่นุ่นบอกแล้วนะคะ เวลาสอบ ภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะ หนึ่งคะแนนเอ่อหนึ่งข้อเนี่ยจะได้ สองจุดสองห้า คะแนนนะคะ น้องก็เอาไปรวมมาแล้วก็นะคะในส่วนตรงนี้ ต่อไปนะคะอีก หนึ่งร้อยสิบ คะแนนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการวัดทักษะนะคะในการทำงานนะคะ สอบทักษะตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะปลีกย่อยลงไปอีกนะคะ มีการสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็วัดทักษะการทำงานนะคะ แล้วก็วัดสมรรถนะนะคะ ความแข็งแรงของร่างกายนั่นเองนะคะ สามหมวดนี้น้องๆก็ต้องไปสอบในส่วนของทักษะนะคะ สัมภาษณ์ก็เหมือนกันค่ะ แนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีนะคะ อาจจะมีการสอบถามคำศัพท์จากนายจ้างที่เขามานั่งดูเราเนี่ยนะคะว่าเอ่อเมล็ดพันธุ์เรียกว่ายังไงบุ้งอะไรนะกระบุงบุ้งกี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมคำศัพท์ไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็ส่วนงานก่อสร้างนะคะ ก็เก็บคะแนนเหมือนกันกับเกษตรและปศุสัตว์นะคะ นั่นก็คือภาษา เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ทักษะอีก หนึ่งร้อยสิบ คะแนนค่ะ ทักษะนะคะก็จะมีสัมภาษณ์นะคะ เหมือนกันค่ะทำคล้ายๆกันแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีนะคะ มีทดสอบคำศัพท์เล็กๆน้อยๆวัดทัศนคตินะคะ ต่อไปค่ะส่วนทักษะนะคะก็อาจจะมีการให้ทดลองทดลองในการแบบปูพื้นมัดพื้นรองพื้นก่อนที่จะโบกปูนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นุ่นก็ไม่รู้นะคะเขาก็จะมีวัดทักษะนะคะ พี่ๆน้องๆที่จะไปสมัครก็น่าจะมีทักษะที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็วัดความแข็งแรงของร่างกายก็ทำเหมือนกันค่ะวัดน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็แรงบีบแรงดึงนะคะ อันนี้ก็เป็นการวัดนะคะ การเก็บคะแนนต่างๆนะคะ พอเราเก็บคะแนนได้แล้วนะคะ ก็ใครได้คะแนนมากนะคะนายจ้างก็จะดูจากผลคะแนนอันนี้นะคะ แล้วก็จะ รับเราเข้าไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นพอนายจ้างรับเราเข้าไปทำงานแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเซ็นสัญญาว่าจ้างนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้รับการอบรมนะคะ ก็จะมีหน่วยงานนะคะ องค์กรนะคะกรมแรงงานเนี่ยจัดอบรมให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ อบรมให้เรานะคะ เกี่ยวกับภาษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ว่าเวลาไปทำงานอยู่กับคนเกาหลีจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เขาจะอบรมให้เราก่อนที่จะ ขอวีซ่านะคะ แล้วก็เดินทางไปประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนต่างๆที่พี่นุ่นนะคะมาเล่าให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ
เรามา
พูดเกี่ยวกับหนังสืออันนี้สักนิดนึงนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นหนังสือ EPS TOPIK เพื่อคนไทยเลยนะคะ มีเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะคะ หนังสืออันนี้นะคะ อาจารย์คิมซอนจอง ซึ่งเป็นอาจารย์ของพี่นุ่นเองนะคะ ท่านเป็นคนเขียนนะคะ โดยได้รับทุนวิจัยจาก กระทรวงการจ้างงานแรงงานนะคะ แล้วก็กรมอุตสาหกรรมแรงงานเกาหลีใต้นะคะทำออกมาแล้วก็แปลนะคะ เพื่อให้แรงงานนะคะ ที่จะมาทำงานในเกาหลีเนี่ยได้เรียนภาษาเกาหลี ซึ่งอันนี้มันเป็นฉบับแบบเรียนได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ หรือว่าใครที่จะไปทำงานจะสอบ อี พี เอส เนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านทบทวนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ฉบับภาษาไทยเนี่ยพี่นุ่นนะคะ แล้วก็ทีมงานเป็นคนแปลนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาไปศึกษาได้นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีไฟล์เสียงซึ่ง เป็นเสียงพี่นุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ บินไปอัดเสียงกับ ทีมงานที่เกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้มีขายเป็นเล่มแบบนี้ อันนี้เป็นฉบับสำหรับสำหรับพิเศษสำหรับคนที่ทำนะคะ แล้วก็น้องๆถ้าอยากได้หรือว่าใครที่อยากได้หนังสืออันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะทิ้ง ลิงก์นะคะของ EPS TOPIK Thailand เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์หนังสือทั้งไฟล์เสียงไฟล์หนังสือมีหมดเลยนะคะ หรือเข้าไปในเพจเพจของพี่นุ่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ฟรีนะคะ หนังสืออันนี้ไม่ได้จำหน่ายไม่ได้ขายนะคะ น้องๆเอาไปเรียนฟรีเลยค่ะ นะคะ และใครที่อยากจะเรียนภาษาเกาหลีนะคะกับพี่นุ่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้เลยนะคะ กด subscribe ไว้เลยนะคะ กดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ของเราได้เข้ามาเรียนด้วยกันอย่างสนุกสนานในช่องนี้นะคะกับช่อง seoul hi ค่ะ วันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ อยากให้ทำคลิปสอนอะไรคุยอะไรพูดคุยกันไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย บ๊ายบายค่ะ